สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่และไพ่อออราเคิลแม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจนะในการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมแม่หมอพูดเสมอว่าคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิปสัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำกดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงตอนนี้ วันนี้แม่หมอใช้ไพ่ชุด The Essential Tarot และ The Romance Angel Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาล ดลจิตดลใจดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ Random for you เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงตอนนี้ Nine of Cups คนคนนี้เขาคิดและรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อใจเขาอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นคำพูด รูปร่างหน้าตา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคุณน่ะเขาถูกใจเขาชอบน่ารักนะ แล้วเขาอ่ะอยากคุยกับคุณนะตอนเนี้ย ความคิดความรู้สึกของเขาตอนนี้เขาคิดถึงคุณ อยากเดินทางไปหาหรืออยากติดต่อสื่อสารกลับมาหา อีกความหมายของไพ่ใบนี้เขารู้สึกว่าเป็นช่วงที่คุณต้องการความเป็นส่วนตัว ต้องการอยู่ในโลกส่วนตัว หรือคุณกับเขาอาจจะเป็นช่วงที่ต่างฝ่ายต่างอยู่นะ เงียบห่างเหินห่างไกลกันไปในความสัมพันธ์ นี่คือความรู้สึกแรกเลย เขาคิดถึงคุณ คิดถึงทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เสน่หาในตัวคุณอย่างมาก Four of Swords เขาคิดว่าตอนนี้สิ่งที่เขาควรจะทำมากที่สุดคือการอยู่เฉยๆ อยู่นิ่งเฉย ยังไม่ใช่จังหวะโอกาสที่ดี ที่เขาควรจะทักไปหรือว่าเคลียร์ปัญหาใดๆกับคุณ และความรู้สึกที่เขามีเนี่ยเขายังมั่นใจนะ ว่าเขายังจะมีโอกาสกลับไปติดต่อสื่อสารคุณได้อย่างแน่นอน คุณจะยังไม่ตัดเขาในเวลานี้ หรือคุณจะยังให้โอกาสเขาได้อยู่อ่ะตอนนี้เขายังจะไม่ทำอะไรนะ จะอยู่นิ่งเงียบนิ่งเฉยรอคอยวันเวลาที่เหมาะสม หรือรอคอยโอกาสจังหวะนะที่เขารู้สึกว่าเขาจะพร้อมมากกว่านี้ที่จะติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยกับคุณ Page of Swords ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะเคลียร์คุณอย่างมาก มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะ อยากที่จะเคลียร์เรื่องราวที่มีปัญหากัน หรือเคลียร์ความรู้สึกในใจของคุณที่คุณขุ่นมัวอยู่ณขณะนี้ แล้วก็มีความรู้สึกหงุดหงิดโมโหด้วย ไม่ชอบสถานการณ์อย่างนี้เลย ไม่ชอบเหตุการณ์ที่คุณอารมณ์อึมครึม อารมณ์ขุ่นมัวโกรธเขางอนเขาหรือว่าเงียบห่างเหินห่างหายไป ไม่ชอบ ไม่พอใจ หงุดหงิด มีความลมขึ้นนะ อารมณ์ขึ้นเล็กๆด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้ เดท การที่คุณ เงียบหรือทะเลาะกันตอนนี้นะ เขารู้สึกว่า ครั้งนี้ถ้าไม่ได้คุยกันนะถ้าไม่ได้เคลียร์กันนะอาจจะต้องจบจริงๆนะ เขาคิดแล้วก็รู้สึกว่าคุณแข็งมากๆครั้งนี้ คุณไม่เคยที่จะเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยอ่ะ คุณใจแข็ง คุณเด็ดเดี่ยว แล้วก็คุณดู นิ่งเงียบกับเขาได้นานกว่าทุกครั้งที่เคยเป็น เขากลัวค่ะ เขากลัวว่า ความเงียบที่ต่างคนต่างอยู่เนี่ย จะนำพานะเหตุการณ์ที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยจบสิ้นกันได้จริงๆ ถึงแม้ว่าเขายังจะมั่นใจนะ ว่าคุณยังให้โอกาสให้อภัยหรือยังเคลียร์คุณได้ แต่ถ้าเงียบนานไปเขาก็เริ่มกลัวเหมือนกันนะว่าจะจบกันจริงๆ จะตัดขาดกันไปจริงๆ The Magician เขารู้สึกนะว่าการที่ คุณกับเขาเนี่ยเป็นอย่างเนี้ย ด้วยอารมณ์ทั้งนั้นเลยอ่ะ เขาต้องมีเหตุผลมากกว่านี้ค่ะ เขาอยากให้คุณมีเหตุผลมากกว่านี้ด้วยนะ เอาเรื่องอารมณ์มาไว้ที่หลัง มีเหตุและผล มีความคิดสติปัญญาเนี่ย คุยกันหันหน้ามาคุยกันด้วยความเข้าใจ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเวลาที่คุณ ไม่โกรธโมโหหรืออารมณ์ปกติ คุณเป็นคนน่ารักมาก คุณเป็นคนพูดจาน่ารัก คุณเข้าใจเขาไปเสียทุกอย่างเลยอ่ะ แต่เมื่อทะเลาะกันหรือว่ามีความขัดแย้งกันน่ะ หลายๆครั้งเขาอยากให้คุณอารมณ์ปกติก่อนนะ แล้วค่อยกลับมาคุยกัน คุณจะได้เป็นคนที่น่ารักเหมือนเดิม มีเหตุและผลเหมือนเดิม การคุยกันเจรจากันจะได้เคลียร์กันได้จบลงด้วยดี The Sun เขาคิดและรู้สึกกับคุณว่าเขารักคุณค่ะ เขารู้เต็มหัวใจเลยในวันที่คุณเงียบห่างเหินห่างหายกันไปเนี่ย คุณเป็นคนเดียวนะ ที่ ถูกใจ แล้วก็เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนดีพอดีพร้อมในทุกสิ่งทุกอย่าง ชีวิตนี้ชาตินี้หาใครที่ดีเท่าคุณหรือหาใครที่เขาจะรู้สึกว่ารักเขาได้มากเท่าคุณไม่ได้อีกละ The Sun เนี่ยนะเขาคาดหวังความสำเร็จนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ และเขาเองก็คิดและรู้สึกอยู่เสมอแหละ ว่าคุณน่ะยังรักเขาอ่ะ ยังรักเขาอยู่เต็มหัวใจ ยังอยากก้าวไปในความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าระหว่างทางจะมีปัญหาสิ่งใดเกิดขึ้นต่อกันก็ตาม Justice เขาคิดและรู้สึกกับคุณว่าคุณเป็นคนขี้หึงขี้หวง ขี้ระแวง บางกรณีก็จุกจิกจุกจิก เขาอ่ะอยากให้คุณปรับนิสัยตรงนี้ แล้วก็อยากคุยกับคุณตรงๆถึงนิสัยข้อนี้ สิ่งนี้คือปัญหายิ่งใหญ่ที่ทำให้คุณกับเขาขัดแย้งกันอยู่เสมอ รวมถึงการที่เงียบกันไปครั้งนี้ด้วย เขาอยากให้คุณชั่งใจทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะด้วยเหตุและผล ด้วยสติปัญญาว่า แท้จริงแล้วนั้นเนี่ย คุณกับเขาอ่ะก็ยังรักกันอยู่นะ แต่ข้อเสียบางอย่างของคุณ ข้อเสียบางอย่างของเขา เรามาคุยกันเปิดใจกันได้ไหม ปรับกันได้ไหม พยายามปรับประคับประคองกันไปได้ไหม ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สถานการณ์มันดีขึ้นกว่าเดิมได้ไหม ไม่ต้องวนเวียนทะเลาะกันหรืองอนกันน่ะ เงียบห่างเหินห่างหายกันไปอยู่อย่างนี้ เขาไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้แล้วนะ The Empress เขาคิดและรู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนเดียวเลยที่เหมาะสมคู่ควร ที่จะเป็นคนสำคัญ หากความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อยากให้คุณนะคะ เป็นภรรยา เป็นสามี เป็นครอบครัว เป็นคู่ชีวิต เป็นแม่ของลูกเขา เป็นพ่อของลูกเขา คุณสมบัติของคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ถูกอกถูกใจ ชอบพอ เขารู้สึกให้เกียรติคุณ ให้ค่าคุณนะ แม้ว่าคุณอาจจะมีข้อเสียบางสิ่งบางอย่าง แต่ข้อดีของคุณมากมายในสายตาเขาอ่ะ เขารักคุณหมดใจ และข้อเสียที่คุณมีเนี่ย ไม่อาจทำให้เขารักคุณน้อยลงได้เลย Eight of Swords เขาจะพุ่งทะยานในความสัมพันธ์นี้แน่นอน เขาจะกลับมาเคลียร์ มาติดต่อสื่อสาร กลับมาทำความเข้าใจ ปรับความเข้าใจกันนะ ไม่มีทางนะที่คนคนนี้จะเงียบห่างเหินห่างหายหรือตัดจบกันไปกับคุณได้ สิ่งที่เขาคิดและกำลังรู้สึกคือ คุณกำลังรอเขา และเขาก็จะกลับไปค่ะ นะ คุณจะไม่รอเก้อนะ คนคนนี้ เขาจะกลับไปทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันชัดเจน ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นกว่าเดิม Two of Cups เขาคิดแล้วก็รู้สึกว่าคุณนี่แหละเป็นคู่แท้ คู่บุญบารมีนะ ไม่ใช่พลังงานของคู่กรรม แม้ว่าจะมีความขัดแย้งหรือสิ่งที่ไม่ถูกใจไม่พอใจกันบ้าง แต่เขาไม่เคยรู้สึกเลยนะว่าคุณเป็นความทุกข์หรือเป็นพลังงานของเจ้ากรรมนายเวรนะ เขารักคุณนะ เขารู้สึกเลยว่าคุณเนี่ยเป็นคู่ คู่ที่เขาอยาก คบหาแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดไปตลอดชีวิตจนแก่เฒ่า เขามีความรักที่จริงจังจริงใจให้กับคุณนะคนคนนี้ความคิดและความรู้สึกของเขาอ่ะเขาก็ปรารถนาให้คุณน่ะได้รู้หัวใจเขาบ้างว่าเขาจริงจังจริงใจกับคุณมากแค่ไหนแต่คนคนนี้หลายๆครั้งอ่ะ เขาเป็นคนที่ ไม่ชอบพูดอ่ะการแสดงออกของเขาอ่ะมักสื่อสารด้วยการกระทำมากกว่าคำพูดซึ่งบางครั้งคุณก็มองไม่ออกหรือไม่แน่ใจหรืออยากฟังให้เขาพูดแต่เขาไม่พูดก็เลยเป็นปัญหากันบ่อยครั้งนะเรื่องการแสดงออกในเรื่องความรักของเขา Page of Pentacles คนคนนี้เขาอยากทำให้คุณสมหวังในความรักและตัวเขาเองก็อยากสมหวังในความรักกับคุณอยากให้ความรักครั้งนี้นะก้าวไปข้างหน้าได้เขารู้สึกเขาโชคดีที่สุดในโลกเลยคุณมีค่ากับเขามากๆเลยนะมีค่าต่อใจแล้วก็รวมถึงเรื่องความมั่นคงในชีวิตด้วยเขาอะอยากเป็นคนที่ มีชีวิตที่ดีอะหน้าที่การงานมั่นคง แล้วก็ทำให้ตัวเองอะนะ สามารถที่จะรุดหน้าในความสัมพันธ์เป็นครอบครัวหรือคบกับคุณอย่างจริงจังได้ อยากให้ความมั่นคงทางใจอยากให้ความมั่นคงในความรู้สึกกับคุณ ให้ค่าเห็นค่าให้เกียรติกับคุณมากๆเลย ความห่างเหินห่างไกลที่เกิดขึ้นตอนนี้ เขาคิดและรู้สึกอย่างมากเขากลัวค่ะกลัวว่า คุณอะนะจะห่างไปนานกว่านี้อะแล้วจะเกิดอะไรก็ตามที่ จะกลับมาเหมือนเดิมได้ยากตอนนี้เขาคิดแผนนะที่จะติดต่อสื่อสารกลับมาหรือมาเคลียร์ทุกอย่างกับคุณ ความห่างไกลนี้ทำให้เขาเจ็บปวดรอยร้าวในความสัมพันธ์เนี่ยหรือหากคุณสองคนทะเลาะกันอย่างรุนแรงเนี่ยต่างคนต่างเงียบต่างคนต่างมีอีโก้เนี่ยเขาก็คิดว่าควรห่างสักระยะแล้วเมื่อเขารู้สึกว่าคุณหายโกรธแล้วพร้อมที่จะคุยด้วยเหตุและผลแล้วยังไงเขาก็จะกลับมา Seven of Cups เขาคิดว่าคุณคือรักแรกพบรู้สึกประทับใจตราตรึงใจตั้งแต่แรกพบแรกเห็น นะคนคนนี้และก็ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามเขายังรักคุณเหมือนเดิมนะความเสน่หาที่มีต่อคุณไม่เคยลดน้อยลงเลย เขารักแล้วก็คิดถึงเรื่องเสน่หากับคุณด้วย Four of Cups เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณว่าเขาขอโทษเขาเสียใจเขาผิดหวังที่เรื่องราวทุกอย่างเป็นอย่างนี้ ที่เขาทำให้คุณน่ะนะต้องเจ็บปวดเสียใจเขาเองก็เสียใจไม่ต่างกัน The Moon เขาเครียดค่ะเขาทุกข์ค่ะเขากังวลค่ะอารมณ์แปรปรวนค่ะน้ำขึ้นน้ำลงเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายพอนึกถึงเหตุการณ์ที่ดีระหว่างคุณกับเขาก็มีความสุขก็ยิ้มออกพอนึกถึงเหตุการณ์ที่ขัดแย้งกันทะเลาะกันหรือสิ่งที่คุณไม่พอใจเขาเขาก็เครียดเขาก็ทุกข์เขาแคร์คุณมากนะคุณมีอิทธิพลต่อใจเขาเป็นอย่างมาก Six of Swords เขาคิดว่าเมื่อคุณน่ะ กลับสู่สภาวะอารมณ์ปกตินะ ทุกอย่างจะผ่านพ้นคลี่คลายไปได้ เขาต้องการที่จะให้เวลานี่แหละทำให้เหตุการณ์ดีขึ้น และเขาก็เชื่อว่าเวลาที่ยาวนานไปเนี่ย เว้นระยะสักพักหนึ่งให้ห่างกันเนี่ย ทุกอย่างนะจะดีขึ้นเอง และคุณเองอะนะ ก็จะเคลียร์กับเขาได้ ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เขาคาดหวังเช่นนั้น นี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณนะ ว่าทุกอย่างยังไม่จบ เดี๋ยวได้เคลียร์กัน เดี๋ยวได้กลับมาเหมือนเดิม แม่หมอเปิดไพ่ Oracle ให้นะคะ Is it safe for you to love? คุณปลอดภัยได้นะที่จะรักคนคนนี้ คนคนนี้เขาจริงจังจริงใจกับคุณนะ ไม่เคยคิดที่จะหลอกลวงหรือว่าทำอะไรคุณเสียใจ ฉะนั้นแล้วก็ เคลียร์กัน ปรับความเข้าใจกันนะ เขาเนี่ยไม่เคยคิดที่จะนอกกายนอกใจหรือทำอะไรให้คุณเจ็บปวดเสียใจนะคะ ยังปลอดภัยเสมอที่จะรักเขา Healing Family Issue ในขณะเวลาเนี้ยที่คุณกับเขาห่างเหินห่างไกลกันไปเขาก็คาดหวังว่า คุณเองนะอยู่กับครอบครัว จะเยียวยาหัวใจหรืออารมณ์คุณจะดีขึ้นได้รวดเร็ว ให้คุณอยู่กับพ่อแม่ญาติพี่น้องสัตว์เลี้ยงแบบนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขาจะเคลียร์เองเขาจะกลับมา ขอแค่ตอนเนี้ย คุณเยียวยาอารมณ์ตัวเองให้ได้ เยียวยาหัวใจตัวเองให้ได้นะเมื่อสภาวะการอารมณ์ปกติแล้วก็ค่อยมาเคลียร์กันมาคุยกัน ยังไงเขาก็รอจะกลับเข้ามาเคลียร์กับคุณอยู่เสมอ Reconciliations การกลับมา การย้อนคืน ยังไงก็กลับ ไม่เงียบไม่ห่าง ไม่ตัดจบแน่นอนคนคนนี้ อีกความหมายไพ่ใบนี้ คนคนนี้เป็นคู่แท้จากอดีตชาตินะ ที่ติดตามคุณมา เป็นรักแรกพบเลยตั้งแต่แรกเห็นแรกเจอกัน แล้วก็จิตวิญญาณคุณสองคนสื่อสารกันได้ด้วยนะ ด้วยความหมายก็คือคนรักเก่านี่แหละ ที่เลิกลาแต่จบกันไป เดี๋ยวก็ย้อนคืน หรือยังคาราคาซังแต่เงียบห่างเหินห่างไกลกันไปแล้วนะ ยังไงคนคนนี้ก็จะต้องกลับมา มาเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็สานต่อในความรักความสัมพันธ์กับคุณต่อไป Heart to heart conversations นี่หัวใจคุณสื่อสารกันได้ ไม่ต้องพูดไม่ต้องเปล่งเสียงก็ได้นะ คุณยังมั่นใจได้ ลองทบทวนหัวใจตัวเองดูนะ คุณน่ะยังคงมีความมั่นใจอยู่ลึกๆว่ายังรอคอยเขาได้ เขาจะกลับมาแน่ การสื่อสารของคุณและเขาทางหัวใจเนี่ย ยังบอกกันอยู่เสมอว่าต่างฝ่ายต่างคิดถึงกันรักกัน Deception คนคนนี้เป็นคนที่ใส่หน้ากาก หมายความว่าไม่พูดความจริง รักคุณมาก แต่จะไม่เคยบอกรักเลยก็ได้ หรือคุณคือคนที่ใช่เป็นตัวจริงนะ เขาเห็นว่าคุณเป็นคนรักเป็นแฟน เขาไม่เคยบอกคุณนะว่าเป็นอะไรกันนะ คุณก็น้อยใจ คุณก็รอคำตอบ คนคนนี้เขาไม่ถนัดพูดอะนะ แต่การกระทำและหัวใจของเขาอะรักคุณเป็นอย่างมาก This could be the one คุณยังคือคนเดียวในหัวใจของเขานะ หนึ่งเดียวในใจ หญิงเดียวหรือชายเดียวในหัวใจของเขาคือคุณ อ่ะโอเคแม่หมอก็จบคำทำนายขอให้คุณนะมีแต่ความสุขประสบพบเจอเรื่องราวที่ดีในชีวิต ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กด skip ข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ